หยุดเวลาเรียบร้อยไอ้เขียวหรือไอ้ขาวดีไอ้เขียวดีป่ะ เรียบร้อยจัดไปเราเล่นเกมเป็นลูกเรือที่ล่าเหยื่อกันดีป่ะอย่าไปเล่นลูกเรือแบบออนแอร์เลยนี่พูดเหมือนดีทำเหมือนเดิม
มุกนี้แค่ไอ้ลูกเรือคนอื่นเล่นกูก็ปวดกระบาลแล้วมึงก็เอาอ่ะเนี่ย
ลูกเรือที่ดียังโดนโหวตออกดังนั้นวันนี้เราไปเล่นเป็นคนทรยศช่วยตัวแฝงกันจากคลิปที่แล้วนะมี FC คอมเมนต์ว่าพี่เล่นคนทรยศเข้าข้างตัวแฝงหน่อยจัดไปมันถูกใจนิดหน่อยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าบทบาทคนทรยศเป็นยังไงเป็นตัวกลางนะทุกคนก็บทบาทคนทรยศเมื่อเราสังหารใครสักคนหนึ่งในยานอวกาศเราจะเป็นตัวแฝงทันทีนะโอเคเราไปเล่นกันเลยบทบาทนี้เดี๋ยวผมจะช่วยแฝงทุกตาเลยละกันเป็นคนดีที่ไม่มีใครดีฟ้าเป็นคนหลายใจที่ไม่มีอะไรดีอันนี้เป็นคนดีหรือเปล่าเนี่ยช่วยตัวแฝงไปลองดูครับด้านนี้คือโรงอาหาร โรงอาหารเราต้องเอาป้ายไปเดี๋ยวเพื่อตัวแฝงมีตัวเดียวเราซวยเลยเราเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวเหนียวซับน้ำตาลดาวเด่นว่ะเอาเรื่องน้ำตาลว้าไงน้ำตาลว้าไง ว่าไงกลางเปล่าเรียบร้อยตัวกลางว่ะผมแนะนำเอาป้ายไปนะเหลือกล้วยไปดีเอาป้ายไปนี่แหละดีที่สุดเพื่อแฝงเหลือตัวเดียวไง แล้วมันจะยุ่งไงถ้าไม่มีป้ายเนี่ย เราสีเขียวเหนียวซับนะครับวันนี้เราโชคดีแน่นอนเพราะว่าวันนี้มันพุธด้วยอ่ะอุ้ยมีผีปอบว่ะ หรือว่าเราจะช่วยผีปอบดีไม่ได้ไม่ได้ต้องช่วยแฝงนะ นินจาว่าไงใครไปเปิดไฟไม่ใช่ผมแน่นอนเปิดเลยไหม เราต้องให้โลกมันจำนะครับว่าเรายังอยู่เรียบร้อยเปิดไปแล้วด้วย เปิดไปแล้วก็ปาป้ายไปอย่าเพิ่งกดโซบไว้แฝงเล่นงานหน่อยแฝงปาดหน่อยเพื่อน แฝงปาดหน่อยผมเปิดไปแล้วโอเคแฝงมันไม่ปาดวะอีกตัวหนึ่งอะ ฮะว่าไงว่าไงเจอศพที่ไหนเนี่ยน้ำเงินปาดเหรอเอาน้ำเงินไปเลยผมเป็นกินไปเปิดไฟคนแรกนะแต่เหมือนจะกดผิดปุ่มอะเปิดไฟอะก็เลยไปกดสีเหลืองเขาให้แล้วแต่โหวตสีน้ำเงินไปก่อนเลยไอ้น้ำเงินมันคนไม่ดีนะเรารอดไหมวะมีไวแจ็คอะ
โอ้เทสมุกนี้แค่ไอ้ลูกเรือคนอื่นเล่นกูก็ปวดกระบาลแล้วมึงก็เอาอ่ะเนี่ย
จริงจริงจริง
ไปด้วยสัตว์โอ้โหกินโอ้โหเหี้ยกินชื่อแดง อันนี้กินชัดเจนเลยอะ
จริงจริงใครขอเล่นนะมุกเนี้ย <laughs> โอเคโหวตไปก่อนมุกนี้ใครเขาก็เล่นโอเคเลิกเล่นเลิกเล่นมุกเก่าจัดเลยเนี้ย ผมไม่น่าเล่นเลย ไม่รอดครับผมเข้าข้างตัวแฝงตาแรกนั่นไงไม่รอดผมว่าเราต้องปาดให้ช้ากว่านี้ไหม
ทำกันอย่างนี้นะทำกันอย่างนี้
ขอโทษขอโทษขอโทษได้ไหมล่ะ
ผมจะไปกินศพสักหน่อยคุณทำกับผมอย่างนี้นะ
คุณไม่บ่นอะไรอ่ะ
ผมก็เลยจะกินศพเลยคุณมาป้าผมทำไม
อ๋อผีปอบอ่ะขอโทษ ผมว่าเราเล่นไปเร็วไปนะทุกคนเอาจริงๆเลยเราต้องใจเย็นกว่านี้นะตาต่อไปอะตานี้เราเล่นแรงเร็วแรงเกินไปเดี๋ยวมันตบปุ่มอีกอะ ดูทรงแล้วปาดเลยเพื่อน น้ำตาลปาดเลย ปาดเลยน้ำตาลสวยน้ำตาลสวยต้องงั้นสิวะแฝงต้องงั้นสิวะมันต้องงั้น มันต้องงั้นดิวะแฝง
นึกว่าลงท่อแต่ก็วางเป็นไว้เต็มหมดไม่โดดท่อไอ้สัตว์
ไม่เสียใจเลยที่เข้าข้างแฝง มันต้องงั้นดิวะ
เพื่อนไม่โดด
เอาเรื่องทุกคนเข้าข้างแฝงเราชนะแต่ตาหน้าผมว่าเราควรปาดให้ช้าฝ่านี้เยอะๆนะเราไม่ควรเปิดก่อนเพราะว่าไม่ได้เปรียบเปิดก่อนได้ปูดในบางกรณีโอเคครับผมตาที่2เดี๋ยวตานี้เราจะพยายามปาดช้าๆหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวให้เพื่อนเปิดก่อนแมปลงอาหารเหมือนเดิมเลยแมปนี้เล่นยากอยู่สีแดงดาวเด่นว่ะชุดเท่จัด เหมือนในหนังเรื่องที่แบบเป็นหนังสยองฝันเลยนะ ชุดสีแดงเนี่ย ว่าจะไปดูอยู่คืนนี้ จัดไปเอาป้ายไปเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ป้ายในแมปลงอาหารตัวแฝงจะเล่นยากนะเดี๋ยวปาป้ายก่อนเลยไม่ให้ใครไปเปิดไฟ เราต้องช่วยแฝงให้ง่ายที่สุดนะทุกคนโอเคไปเร็ววิ่งวิ่งไปช่วยแฝงมีแบ็กว่ะ หรือว่าเราต้องปาดก่อนเลยวะไอ้มินย่านะเว้ยอย่าทำอะไรแพงๆนะเว้ยโอเคอย่าทำอะไรแพงๆนะเว้ยโอเคแฝงจัดการเลย โอเครู้เรื่อง <laughs> นี่มันเปิดก่อนได้เปรียบอีกแล้ว เราเอาเรื่องกดผิดกดผิดเดี๋ยวบอกว่ากดผิดนะไม่ผมกดผิดผมจะเปิดไฟไงไอ้สีมิ้นมันเข้ามาฝ่างอะเมื่อกี้ผมช่วยลูกเรือนะถามสีทับทิมดิผมอยู่ห้องไฟไหมผมจะเปิดไฟแต่กดผิดอะข้ามไปเหรออ้าวฮันนี่ก่อนแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ถ้าแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดิปีปฏิกรณ์ให้หน่อยได้ไหมจริงๆอะผมจะเข้าข้างลูกเรือแต่สถานการณ์มันบังคับอะไอ้ทัพทีมจะเอาผมออกอะแดงปาดอีกคนเหรอฮันนี่ก่อแฝงเหรอวะเนี่ยโอ้โหโชคดีจัดแต่แฝงยังไม่ปาดอีกตัววะลูกเรือ5เสียงได้ไง ซีอยู่แล้ว
โหวตแดงไปโหวตแดงไปก่อนก็ได้เอาโหวตแดงไปโหวตแดงไป
ไม่ข้ามไปดิข้ามไปโอเคถ้ามันโหวตสวนกันอย่างนี้มีโอกาสชนะอยู่ เรียบร้อยไอแดงไปวะอะไรเนี่ยแฝงไม่สามัคคีกันเลยปีปฏิกรณ์หน่อยเดี๋ยวผมช่วยเอาแล้วหมดแล้วตานี้ตัวแฝงฮันนี่ก็ไม่ช่วยนะไอเขียวเหลือเขียวตัวเดียวไอเขียวอย่าเพิ่งปิดปฏิกรณ์ไวเอ็งคำนวณปฏิกรณ์ดีๆเพื่อน เอ็งคำนวณปฏิกรณ์ดีๆไม่น่าเราไม่น่าตั้งป้ายให้ได้นะตอนนี้ ทุกคนคิดว่าไง โอเคตั้งได้ปะตั้งได้อยู่ตั้งได้อยู่สวยงามวิ่งเลยไม่เหลืองนายอำเภอเหรอวะวิ่งวิ่ง เอาไม่มีนายอำเภอนี่ว่ะ เอาเลยเอาป้ายสวยสวยไอ้ม่วงสวยสวยใครมันเป็นวะ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นสวยจริงๆก็นึกว่าชนะอ๋อไอ้เหลืองไปโหวตไอ้แดงโอ้ชีวิตแบ็คแจ็คไปโหวตไอ้แดงออกนะแพ้เลยทุกคนโอเคแต่เมื่อกี้เล่นดีนะไอ้เขียวเล่นอะไรเนี่ย <laughs> ทำดีมากไอ้เขียว โอเคคนทรยศเกมที่3ครับผมเกมกำลังจะเริ่มแล้วจัดไปไอ้ม่วงวิ่งตามทำไมวะ สีน้ำตาลดาวเด่นใช่ไหมโอเคไปลุยกันขอเป็นกับตัวแฝงตึงๆได้ไหม เมื่อกี้ผมว่าเกมดีมากเลยนะถ้าตัวแฝงช่วยเหลือกันนะ เพราะเราคนทรยศช่วยเหลืออยู่แล้วมาครับเราไปลุยกันเดี๋ยวตานี้จะปาดได้ช้าลงนะเพราะว่า2เกมแรกเราเล่นแบบ เหมือนโยนเกมอะ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ แต่เรายังดีที่ไม่เคยปาดแฝงนะมี spy บทปลอมมีไว้แจ็คด้วยว่ามันมาเดาเราหรือเปล่าวะหรือว่าเราต้องเปิดก่อนทุกคน ตอนนี้เราก็ไปเปิดไฟนะ ถ้าไฟดับเดี๋ยวเราโยนป้ายเลยแต่ถ้าไฟไม่ดับปฏิกรณ์วะเราปาป้ายเลย เอาแล้วแฝง เฮ้ยได้อยู่นะ ได้อยู่นะ มีคนมาปาป้ายไปก่อนเอามันทะลุได้ไงวะอ๋อ ยังไม่ทะลุนะ ว่าไงสีทับทิมฮะ ขอให้ตัวแฝงชนะได้ไหมไอ้ข่าวแก้บนนะใครแก้ร่างเราปาดเลย โอเคเรียบร้อย คืออะไรอะ อ๋อเราเป็นอัศวิน เรียบร้อยชนะเป็นไง อ๋อให้โล่อัศวินเรา เกือบไปแล้วทับทิมนี่มันฝีมือมันเก่งนะเนี่ยแฝงชนะเลยเมื่อกี้เราปาป้ายทีสยองทั้งยานเลยใช้ได้อยู่นะมาครับผมแต่เมื่อกี้ทับทิมฝีมือจัดเลยเป็นอัศวินนะ ให้แบบ ให้โล่ปกป้องเราอะและเราก็ส่วนนะโอ้โหสุดยอดทับทิมเมื่อกี้ถือว่าใช้ได้แต่ถ้าเราไม่ปาดเราอาจจะชนะเลยก็ได้โดยที่เราอาจจะยังไม่ตุยโอเคตาหนึ่งไปจัดไปสีน้ำเงินก็น่าจะตึงนะขอแฝงตึงๆหน่อยได้ไหมสีทับทิมดาวเด่นครับผมไปลุยกัน เป็นคนดีที่ไม่มีใครดีฟ้าเป็นคนไหลใจที่ไม่มีอะไรดีมาครับ เอาแล้ววะตานี้ไม่ใช่คนทรยศธรรมดา <laughs> เป็นหยุดเวลาเลยเสริมตัวนี้ไปสักตัวไหม เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนดีอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อนข่าว ไอ้ข่าวใช่เพื่อนเราไหมเนี่ยไม่ใช่กินนะเว้ย เพื่อนเราเองเป็นนักล่าวะ ไปดูดิ เราตามสิงโตไปก่อน สิงโตไปไอ้เขียวนะ สิงโตไปกระเขียวนะ โอเคทรยศปาดว่ะทรยศเพื่อนเรา
น้ำเงินปาดอะเห็นอยู่
น้ำเงินปาดเหรอ
พิทักษ์นะแล้วแต่
โหวตน้ำเงินไปก่อนเราไม่ได้ช่วยเพื่อนปาดเลย เอาน้ำเงินไปเลยทางนั้นนะโหวตน้ำเงินไปเลยผมว่าเราเล่นเกมเป็นลูกเรือที่ล่าเหยื่อกันดีกว่าอย่าไปเล่นลูกเรือแบบออนแอร์เลยโหวตไอ้น้ำเงินไปเลยนี่พูดเหมือนดีทำเหมือนเดิม
มึงระวัง HEROPHET ไว้นะ
โอเค
กูบอกแค่นี้แหละ
เอาน้ำเงินไปจบก็จบโอเคจัดไปเรายังไม่ได้ปาดใครเลยเดี๋ยวตานี้ได้ปาดแน่นอนเพราะเรามีหยุดเวลาไงน่าจะได้อยู่แหละผมว่าเขาจะต้องตบปุ่มเอาม่วงออกนะแต่เราจะปาดหนึ่งตัวก่อนละกันที่ไม่ใช่ม่วง ครูดาวได้ยังวะเพื่อนอย่าเพิ่งปิดอะไรนะขอร้อง ขอร้องนะจ๊ะขอร้องนะจ๊ะ โอเคม่วงยิงเราว่ะม่วงไม่เอา ม่วงไม่เอา เราไม่อยากจะเป็นพวกคิวปิดเราอยากเป็นพวกคนทรยศ เรียบร้อยตบปุ่มอีกแล้วว่ะ แก้กันไวเหลือเกินเอาไปเลยต่อไปก็เอาม่วงออกเลยผมว่าดีไหมผมว่าแฟร์ดีนะผมว่าแฟร์ดีแฟร์ต่อสีน้ำเงินดีเอาม่วงออกไปเลยลูกเรือคิดว่าไงในฐานะที่ผมเป็นลูกเรือเป็นผู้พิทักษ์ด้วยผมจะโหวตสีม่วง
สีม่วงมันคิวปิดนะ
ตอนนี้เรายังไม่สมบูรณ์
ตอนแรกม่วงเดินมาเปิดไฟอะขาวแล้วก็เห็นศพมันเกลื่อนอยู่สองศพ
ขอโทษนะม่วง
แล้วเห็นน้ำเงินมันยืนอยู่ตรงนั้นก็เลยคิดว่าเป็นน้ำเงินแล้วขาวก็บอกขาวตรวจรอยเท้าแล้วก็เห็นเป็นน้ำเงินไม่ใช่หรอ
งั้นข้าม
เอาม่วงมาก่อนก็ได้แล้วแต่ ยังไม่ได้ยิงใครหรือว่ายิงไปแล้วก็ไม่รู้น่าจะยิงไปแล้วคนหนึ่งแล้วเน็ตมันปิงอ่ะ
ยิงเรา งั้นข้ามม่วงผมจะเอาม่วงชนะไปด้วย
เอามิ้นก่อนเอามิ้นก่อนถ้าม่วงไม่ใช่นี่คือเราแพ้เลยนะเอามิ้นก่อน
ข้ามม่วง
ม่วงเก็บไว้ทีหลังได้เออเอามิ้นก่อน ไม่ข้ามดิไม่ข้ามอย่าโหวตมั่วเลยเอามิ้นก่อนโหวตมิ้นเลยเอามิ้นออกเพราะมิ้นมันเป็นเสียงของฝั่งตัวแฝงนะ
ข้าม ข้าม ข้าม
ก็นี่ไงก็คิวปิดน่าจะยิงแฝงไว้แล้วแหละเห็นไหมเพราะว่าแฝงมันช่วยคิวปิดไงเออใช่ไหม
ข้าม
herophet
ไม่ใช่
ที่ผมคิดน่าจะถูกนะ herophet นะ
ไม่ใช่
คิวปิดยิงแฝงไปแล้ว
ไม่ใช่ถ้างั้นข้ามไปม่วงถ้างั้นข้ามไปถ้าม่วงไม่อยากออกอ่ะแล้วไปยิงไอ้มินซะไปตามหาไอ้มินแล้วยิงซะ
เอาไม่ข้ามไม่ข้ามครับไม่ข้ามครับเอามิ้นครับ
ข้ามไปแล้วไปตามหาไอ้มินซะสีม่วงดีไหมถ้าเธออยากชนะกับเรา
ไม่ ครับ ไม่ข้ามครับไม่ข้ามครับโหวต
โอเคจัดไปไอ้ม่วงข้ามว่ะดีมากสีขาวนะเอ็งโหวตม่วงทำไม <laughs> เราต้องพากันชนะดิผมยังไม่ได้หยุดเวลาเลยมันตบปุ่มบ่อยเกินไปยิงไอ้ขาวไปไปหาขาวยิงไปไม่ใช่ขาวดิไปหามิ้นยิงไอ้เหลืองบทอะไรวะ น่าจะไม่ใช่คนดีนะ ไอ้เหลืองโดดมาแล้ววะดีมากเพื่อนดีมาก ยิงใครอ่ะยิงไอ้มิ้นละ ดีมากเราปาดข่าวแล้วกัน หยุดเวลาเลย หยุดเวลาเรียบร้อยไอ้เขียวหรือไอ้ขาวดีไอ้เขียวดีว่า อ่ะเรียบร้อยจัดไป เราสามารถหยุดเวลาได้แค่เพียง3 วินาทีเท่านั้นเอง ตอนนี้เราน่าจะเป็นแฝงกันดีกี่คนวะเนี่ยทำไมเกมไม่จบวะ ไม่ เอาศพหายไปไหนอะ ฮะ หยุดเวลาหน่อย โอเคหยุดเวลาก่อนผมหาศพไม่เจอเอามีอีกศพหนึ่ง ทำไมหยุดเวลามันเทพกว่าเดิมวะเนี่ย ไม่แน่ใจนะ สีม่วงว่าไง เอ้ยทำไมเกมไม่จบวะเราเป็นแฝงด้วยกันไม่ใช่เหรอ
กูบอกว่าข้ามหามันอะไร ไม่ข้ามดิ
เอาละ ทำไมเกมไม่จบวะ
บอกเอามิ้นเอามิ้นอ่ะอย่างเหลี่ยมเลยไอ้สัตว์นั่นอ่ะกูเห็นแล้วว่ามันเหลี่ยมอ่ะ
ฮะ
เออกูเห็นแล้วมันเหลี่ยมมันเป็นตัวแฝงใช่ป่ะให้ไปฆ่ามันหน่อยเอามิ้นไป
ใครอ่ะ อ๋อไอ้ข่าวไม่ใช่พวกเราหรอ
เออเหลืองเหลืองไม่ได้เป็นตัวแฝงแล้วเอาเหลืองไปเหลืองไปให้ลูกเรือชนะไปเลยเนี่ยเฮ้ยแต่มันมีสับนี่หว่าไม่รู้มันจะสับใส่เราหรือเปล่า เอาไงดี herophet
เอาไงดีอะ ผมก็เข้าใจผิดไงตอนเนี้ยปัญหาผมเกิดแล้วก็คือข่าวเป็นกับผมอะตอนเนี้ยแต่ผมนึกว่าตอนเนี้ยเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันซึ่งไอ้ข่าวไม่ได้เป็นพวกผมแล้วตอนเนี้ยเพราะตอนเนี้ยคิวปิดยิงผมกับมิ้นท์อะผมนึกว่ามิ้นท์มันแฝงไงผมขอโทษ <laughs> โอเค ขอโทษ
เราไม่ผิดนะเขาบอกให้เรายิงวินน่ะเราก็ยิงไง
ขอโทษ อ๋อต้องไปยิงขาว
ก็ข่าวมันต้องแพ้แหละเพราะว่ายิงแฝงแบบตัวกลางไปแล้ว
ม่วงเนี่ยม่วงอ่ะทำให้ความสัมพันธ์เราจบลงเนี่ย <laughs> ต้องโหวตข่าวนะ
กูสับใส่หน้าแม่
โอเคสับใครสับใครฮะสับใครขอโทษสีขาวนะผมเข้าใจผิดจริงๆต้องไปยิงขาวเราถึงจะชนะกันหมดเลย ขอโทษขาวนะครับเอาแล้วไงรักสามเศร้าเลย รักสามเศร้าเลยแบบนี้เรียกว่าเราอยู่ข้างคนทรยศได้หรือเปล่าน่าจะได้อยู่นะโอเคครับผมเดี๋ยวส่งของขวัญให้สีขาวก่อนนะผมเข้าใจผิดไง นึกว่าทรยศเป็นแบบแฝงไปแล้วอ่ะ ส่งไปเลยโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับคนทรยศช่วยตัวแฝงเต็มที่เลยวันนี้ก็สนุกนะผมว่าแต่ควรจะปาดให้ช้ากว่านี้นะไม่ควรแบบเล่นเร็วนะผมว่าเล่นเร็วแล้วเปลี่ยนห้องบ่อยเกินโอเคครับชอบกดไลค์ใช้กดแชร์แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะไว้เจอกันบ๊ายบาย สนุกมากวันนี้